บักพัน บักพัน
ว่าอิหยังล่ะบักพิษมึงมีอิหยัง
กูไปเฮือนผู้ใหญ่บ้าน ผู้ใหญ่บ้านนั่นเลาอั่นเฮ็ดต้มไก่ เลาก็เลยให้กูเอิ้นมึงไปกินนำนี่ล่ะ
มื้อนี้เลาเป็นอิหยังน้อบัดนี้คือสิได้เฮ็ดต้มไก่
เลาก็สิอารมณ์ดีของเลาหั้นล่ะ ตกลงมึงสิไปบ่นี่บักพัน
ว้ายไปแล้วเนาะว้ายไปแล้วเนาะ
อั่นก็มาเด้อ อั่นกูสิออกไปก่อน
เออเออเออ
มีอิหยังล่ะลุง ลุงพิษเลาคือได้มาเอิ้นเจ้า
โอ้ยมันมาส่วนกินต้มไก่
เรือนผู้ใดล่ะ
เฮือนผู้ใหญ่บ้านมึงไปนำกูบ่หนึ่ง
ว้ายบ่ไปจั่งใดเนาะ อยู่เรือนบ่มีแนวกินคือกันแหม
อันกูไปอาบน้ำก่อนเด้อเออบักหนึ่งมึงอาบน้ำยัง
โอ้ย ข้อยอาบแล้ว อาบหว่างหั้นนี่ล่ะ ตอนนี้เจ้าฟ้าวอาบโลดลุง
โอ้มื้อนี้คือได้เฮ็ดต้มไก่วะผู้ใหญ่นนท์
ว้าย นาเจ้าของเกี่ยวข้าวแล้วก็ฉลองจักหน่อยตั่ว
เอาผู้ซอยเลาไปไสหือคือบ่เห็นเลามื้อนี้
โอ้ย เลาไปบ้านเลา
เอายามเกี่ยวข้าวละหาไปหม้องอื่นเนาะผู้ซอยนี่
โอ้ย ไทพี่น้องเลาบ่สบาย เลาก็เลยต้องไป
โอ้เออแล้วไทพี่น้องเขาเจ้าเป็นหยังล่ะหือ
โอ้ย ก็เจ็บปวดออดออดแอดแอดนั่นล่ะ ประสาผู้เฒ่า อีกอย่างก็สิมีไข้มีหยังนำแหน่ เพราะว่าหัวลมมันก็ออกมาเนาะ
ช่วงนี้คนละเป็นไข้หลายเนาะลมมันออกมานั่น
เออ มันก็ธรรมดา อากาศมันเปลี่ยน คนเรามันก็ปรับตัวนำบ่ทัน มันก็สิเป็นไข้ตั่ว โอ้ พ่อผู้ใหญ่ เจ้าอยู่ผู้เดียว เรือนเจ้าก็แปลนสะอาดสะอ้านดีอยู่เนาะ บ่มีลูกมีเมียนั่น โอ้ย ข้อยก็บ่แม่นคนมักสกปรกเนาะ เรือนเจ้าของก็เฮ็ดให้มันแปลนให้มันสะอาดสะอ้านหั้นตั่ว บ่แม่นว่าอยู่รกคือจั่งรังหนูนี่ มันก็บ่ไหวเดะ
เออมันก็อีหลีของเจ้าหั่นล่ะผู้ใหญ่นนท์
หนึ่ง หนึ่ง เออ ว่าจั่งใด ต้มไก่แล้วล่ะบ่ เออเออกำลังแล้วนี่ละหมู่เจ้ามาซอยข่อยแน่นี่ เอาบักเสือมันไปไสซั่น โอ้ยเลาลงไปแต่โดนๆแล้วบ่แม่นติตั้งแต่เฮ็ดใหม่ๆพู้นเลายังบ่คืนมาอยู่ เออเออเดี๋ยวกูไปซอยมึงดอกซั่น
โอ้ย เจ้าบ่ต้องไปซอยดอก ข้อยกลับมาแล้วข้อยกลับมาแล้ว ไดล่ะบักหนึ่ง มึงเอาไว้ไสล่ะ
เออ นี่เด้นี่เด้
โอ้ อยู่นี่บ่
เออก็หม้องนี่ล่ะเจ้าสิให้หมู่ข่อยไปเฮ็ดอยู่เทิงหลังคาซะบ่
เออ ก็บ่ได้ว่าให้เฮ็ดอยู่เทิงหลังคาดอก ก็เว้าซื่อๆนี่ล่ะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว โอ้คือแซ่บแท้วะ
แซ่บจั่งใดยังบ่ทันกินอยู่บักนี่ก็ได้มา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 กินกินกิน เจ้าตักใส่ถ้วยให้ข่อยแหน่ไอ้เสือ
เออเออ
ฮัลโหลเฮ็ดหยังคือซุมแซวกันแท้
เอาผู้ซอย
เอาผู้ซอย
เอาคือว่าเจ้าไปบ้านเราเจ้าคือสิได้มาไวแท้
โอ้ย ข้อยมาฮอดหม้องหั้นนี่ล่ะ จั่งว่าข้อยเห็นหมู่เจ้าซุมแซวกันนั่น หมู่เจ้าได้หยังกินกันล่ะบัดนี้
ต้มไก่มาพอดีเลยเจ้านั่นมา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 กิน เจ้านี่มาถึกยามเลยหอก็แล้ววังหันนี่ล่ะข่อยกำลังสิลงมือนี่ เจ้ามาพอดีนี่
โอ้ ข้อยคือมาถูกเวลาคักแท้หวา
เอาเสียงเจ้าคือเป็นจั่งซั้นผู้ซอย
โอ้ย ลมมันมา ข้อยเป็นไข้ เสียงก็เลยเป็นจั่งซี้
เออเออพอดีเลย เจ้าเป็นไข้บัดนี้ซดร้อนๆแก้ไข้เด้
แม่นอยู่บ่ ซดร้อนร้อนแก้ไข้นั่น บ่แม่นลักใส่อิหยังให้กูบ่บัดนี้
โอ้ยข่อยมาสิได้ใส่อิหยังก็เฮ็ดตามสูตรปกติล่ะ แต่ว่าหั้นใส่สมุนไพรลงไปอะนะ เดี๋ยวนี้เขาอนุญาตแล้วมันบ่คือแต่เก่าก็เลยใส่ได้อะนะ <laughs> มึงคือหัวเป็นตาย้านแท้หนึ่ง
ฮ้วย บ่แม่นอาการออกแล้วบ่ฮึ มันแม่นบ่เป็นคนต้มนั่น
เบิดเมือง อีผู้หนึ่งเด้อบักเสือนั่นต้มนำกันบ่แม่นหัวแล้วบ่ <laughs> โอ้ยบ่มีดอกข้อยเว้าเล่นซื่อๆนี่ล่ะ แต่ต้นมันนี่ข้อยยังหาบ่ได้อยู่สิเอามาใส่ได้จั่งใดบ่มีบ่มีเว้าเล่นเว้าเล่นบ่มีผู้ใดอาการออกดอก
ฮ้วย ใส่อีหลีก็บ่ได้ว่าเดะล่ะ มันแฮ่งสิแซ่บตั่ว
โอ้ยข้อยหามันบ่พ้อซื่อๆถ้าพ้อข้อยเอาไปใส่แล้วล่ะ อั่น สมุนไพรนั่น
เอ้อ หมู่เจ้าได้ยิน อั่น เรื่องผีดิบบ่ ข้อยเคยได้ยินคนเว้าแตกแซวแซวอยู่หนิ
ฮ้วยผีดิบอิหยังน้อบัดนี้น้อ
ฮ้วย ผีดิบนั่นแหล้ว ข้อยยินคนเว้าแตกแซวแซวอยู่ ข้อยก็เลยมาถามซุมเจ้านี่ล่ะว่ามันคืออิหยัง
ฮ้วยบ่รู้จักนำแหล้วผีดกผีดิบอิหยังบ่เคยได้ยินเดะ เจ้าเคยได้ยินอยู่บ่พ่อใหญ่พันธุ์
โอ้ยข้อยมาสิได้ยินอิหยังเบิดมื้อข้อยก็อยู่แต่เรือนกับนาเท่านั้นแหล้ว บางมื้อข้อยก็ขึ้นภูขึ้นผาขึ้นป่าขึ้นดงเท่านั้นล่ะ บักพิษมึงให้จักอยู่บ่
โอ้ย กูมาสิให้จักอิหยังเบิดมื้อกูอยู่แต่ไร่อยู่แต่นาแล้วก็อยู่แต่ภูแต่ผาแล้วก็มาหามึงเท่านั้นแหล้ว มึงให้จักอยู่บ่บักเสือ
โอ้ย ข้อยมาสิให้จักหยัง
มึงให้จักอยู่บ่หนึ่ง โอ้ยข้อยบ่ให้จักดอก จักมันคืออิหยังดอกผีดิบผีดิบข้อยบ่เคยได้ยินดอก สงสัยซุมนั้นนั่นฟัง อั่น นิทานดู๋เด้อ เออ บักหนึ่ง กูว่ามันขาดไผอยู่เดะ อั่น กินต้มไก่ตอนนี้ ขาดผู้ใดเดี๋ยวนี้ อั่น ขาดผู้ใดวะพ่อใหญ่พันธุ์
ขาดผู้ใด สิมีไผ ครบแล้วเด้ ผู้ซอยเลามาล่ะ
โอ้ รู้แล้วรู้แล้ว เจ้าบ่ได้ชวนพ่อบ่
หะ อิหยังเกาะ
เจ้าบ่ได้ชวนพ่อเจ้าบ่
เอ้า พ่อใหญ่ไช เออว่ะ ข้อยลืมชวนเลาเว้ย อีพิน ข้อยก็ลืมคือกัน พ่อบักหนึ่งก็บ่ได้ชวน บักหนึ่งบักหนึ่งไปชวนเลาแหน่ ไปไปไป
เออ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 เดี๋ยวข้อยไปดอก